เรามาลุยต่อในหัวข้อที่สองเลยนะครับ หัวข้อที่สองเรามาพูดกันถึงเรื่องของ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี มีสูตรอยู่ว่าเท่ากับ Q V B แล้วตามด้วย sin theta เห็นสูตรชัดเจนแล้วนะครับ เอฟ บี เท่ากับ Q V B sin theta ตัวแปรแต่ละตัวเอา เอฟ บี ก่อน เอฟ บี ตัวนี้นะครับ ชื่อมันก็คือชื่อว่าแรงแม่เหล็กนะครับ แรงแม่เหล็กหน่วยเป็นนิวตัน โอเคไหม ต่อไป Q ตัวนี้นะครับ Q นี้คือประจุ ประจุไฟฟ้า โอเคนะ ประจุไฟฟ้าหน่วยเป็นคูคูลอมป์ ต่อนะครับ V ตัวนี้คือความเร็วนะ V คือความเร็ว ความเร็วหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที โอเคนะครับ B ตัวนี้นะครับคือสนาม สนามแม่เหล็ก จำได้ไหมหัวข้อที่แล้วหน่วยเทสลา หน่วยเทสลาโอเคนะครับ ส่วนเซตาตัวนี้นะครับคือมุมเนาะมุมระหว่างนะครับ มุมระหว่างความเร็วกับสนามแม่เหล็กโอเคไหมนี่ก็คือสูตรที่น้องจะต้องจำได้ ไม่งั้นน้องทำข้อสอบไม่ได้แน่นอนโอเคป่ะคราวนี้ดูต่ออะไรที่ต้องการพูดเพิ่มเติม น้องครับมันต้องหาทิศของแรงเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวพี่โชว์ตัวอย่างเลยนะ สมมุติว่าพี่ส่ายมีประจุบวก เคลื่อนที่ขึ้นในสนามแม่เหล็กกากบาท เอาแล้ว ถ้าน้องเจอข้อสอบแบบเนี้ย แล้วน้องจะทำไม้ทำมือยังไงในการจะหาทิศทางของแรงแม่เหล็ก น้องทำแบบนี้ ทำแบบนี้เลย มั่นใจเลย ก็คือว่าน้องต้องรู้ก่อนว่า ประจุบวกเนี่ยน้องต้องใช้มืออะไร มือขวา อันนี้รู้เลยนะ ประจุบวกมือขวา ประจุลบมือซ้าย โอเคนะครับ จากนั้น V ตัวนี้เนี่ยคือปลายนิ้ว V คือปลายนิ้ว อ่า ปลายนิ้ว V คือปลายนิ้ว เวลาน้องหยิบมือขวาขึ้นมาเนี่ยนี่คือปลายนิ้ว โอเคไหมนี่คือปลายนิ้ว โอเคเนาะ ปลายนิ้ว ถ้ามันชี้ไปด้านนี้ก็ชี้ไป ถ้ามันขึ้นก็ขึ้นเลย โอเคนะ ต่อไป B ตัวนี้ B ตัวนี้คือฝ่ามือ ฝ่ามือน้อง ฝ่ามือ ฝ่ามือแปลว่าอะไรครับ สนามแม่เหล็กถ้ามันขึ้น น้องก็หงายขึ้น ถ้ามันไปทางด้านนี้ น้องก็หันฝ่ามือไปทางด้านนี้ ถ้ามันไปหาน้องนี้ น้องก็หันฝ่ามือเข้าหาน้อง ถ้ามันไปด้านหลัง ด้านหลัง น้องก็ทำมือแบบนี้ ให้ฝ่ามือนะครับ พุ่งไปทางด้านหลังอย่างนี้ โอเคไหม แล้วน้องต้องรู้อยู่ว่าไอ้สนามแม่เหล็กนะครับ เวลาน้องเจอในข้อสอบเนี่ยมันจะมีสองแบบ มันก็จะมีเข้า ถ้าพุ่งเข้ากระดาน เข้าเนี่ยมันจะเป็นดอก แต่ถ้ามันออกเนี่ยเป็นอะไรครับ ออกเป็นจุด ดังนั้นสนามแม่เหล็กตัวนี้เนี่ยนะครับ มันพุ่งเข้าถูกไหม มันพุ่งเข้าคือมันพุ่งเข้ากระดานไง ถ้ามันพุ่งเข้ากระดานน้องต้องหยิบมือขวาขึ้นมาแล้วน้องต้องหันฝ่ามือน้องเนี่ยเข้ากระดานเขาเรียกว่าคว่ำมือโอเคไหมโอเคไหมฮะน้องเห็นไหมครับตอนนี้ปลายนิ้วของพี่ปลายนิ้วคือทิศของ V ไหมฮะ V มันขึ้นปลายนิ้วขึ้นสนามแม่เหล็กนะครับคือฝ่ามือแต่ว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งเข้าถ้าพุ่งเข้าเนี่ยน้องต้องคว่ำมือ โอเคป่ะนั้นน้องคว่ำมือไปแล้วน้องเห็นนิ้วโป้งป่ะ ถ้าน้องเห็นนิ้วโป้งปุ๊บเนี่ยนิ้วโป้งของน้องเนี่ยก็คือทิศของแรงแม่เหล็กก็คือ F อะไรครับ เอฟ บี โอเคไหมเข้าใจนะดังนั้นแปลว่าประจุตัวนี้เนี่ยจะโดนแรงแม่เหล็กนะครับดึงไปทางด้านซ้ายมือจะทำให้มันเคลื่อนที่แบบเบี่ยงซ้าย โอเคป่ะอย่างนี้แทนที่มันจะเคลื่อนที่ตรงมันก็เบี่ยงซ้ายตามทันไหมอ่ะดูตัวอย่างใหม่อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าพี่ส่ายใช้ประจุลบนะไปทางด้านนี้ความเร็วแล้วสนามแม่เหล็กนะครับพุ่งออก ให้น้องทำมือเพื่อหาแรงแม่เหล็กทำยังไง หนึ่งถามก่อนว่าประจุอะไร ลบลบมือไหนซ้ายหรือขวาอ่าซ้ายถูกไหมครับจากนั้นสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหรือออก อันนี้พุ่งอะไรเฮ้ยดูนี่ออกถ้าพุ่งออกแปลว่าสนามแม่เหล็กของน้องเนี่ยมันจะพุ่งออกจากกระดานเนี่ยนะครับเข้าลูกตาน้องโอเคป่ะโอเคไหมแปลว่าน้องต้องหงายมือเข้าใจไหมหงายมือเพื่อให้ฝ่ามือออกมาเห็นไหมฝ่ามือออกมาสนามแม่เหล็กมันพุ่งออกไงฝ่ามือออกมาแต่คราวนี้เนี่ยปลายนิ้วของน้องเนี่ยปลายนิ้วคือความเร็วน้องจึงต้องบิดมือนะครับให้ปลายนิ้วน้องไปทางด้านนี้แล้วน้องเห็นนิ้วโป้ง พอน้องเห็นนิ้วโป้งปุ๊บจบแล้วนั่นแปลว่าแรงแม่เหล็กนะครับ แรงแม่เหล็กของน้องก็จะมีทิศขึ้นอย่างนี้โอเคไหมนี่คือ เอฟ บี โอเคป่ะดังนั้นไอ้ประจุตัวนี้เนี่ยเวลามันเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ตรงไม่ได้มันจะต้องเลี้ยวนะครับต้องเลี้ยวไปในทิศเดียวกับของแรงแม่เหล็กโอเคป่ะนี่ก็จบไปเรียบร้อยในเรื่องของแรงแม่เหล็กนะน้องก็จำสูตรจำชื่อจำหน่วยแล้วก็จดจำวิธีการทำไม้ทำมืออีกอันหนึ่งที่พี่ส่ายสอนไปนะครับในคลิปเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์แล้วกันเนาะหลายๆคนไม่น่าจำได้ก็คือพี่ส่ายบอกว่า เทคนิคง่ายๆถ้าเป็นประจุบวกมันจะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาในสนามกากบาท แต่ถ้าเกิดเป็นประจุลบนะครับมันจะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกาในสนามแม่เหล็กแบบจุด ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเป็นประจุลบสลับจากบวกเป็นลบมันจะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาในสนามแบบกากบาทถ้าเปลี่ยนจากลบเป็นบวกมันก็จะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาในสนามแม่เหล็กแบบจุด แบบนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ยังไงโชว์ให้ดูก็ได้สมมุติว่าน้องไปเจอข้อสอบสนามแม่เหล็กของน้องเนี่ยกากบาท โอเคไหม อ่ากากบาท แล้วเขาให้ประจุบวกมา น้องก็ดูว่านี่ประจุบวกน้องก็ดูบวกเห็นไหมสนามแม่เหล็กกากบาทกากบาทแปลว่าประจุบวกของน้องต้องเคลื่อนที่ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกามันก็จะเคลื่อนที่แบบนี้ครับ เข้าใจยัง โอเคเนาะอ่ะทวนไหมล่ะนี่ทวนเข็มไงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นประจุลบสมมุตินะเป็นประจุลบอ่าประจุลบแล้วประจุลบเคลื่อนที่มา ถามว่าประจุลบจะเคลื่อนที่ยังไงน้องดูครับประจุลบในสนามกากบาทมั้งไหมนี่คือประจุลบแล้วสนามกากบาทถูกไหมครับมันต้องเคลื่อนที่แบบไหนครับตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมดังนั้นมันก็จะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมอย่างนี้ เราก็จะสามารถเขียนรูปร่างทิศทางการเคลื่อนที่แบบง่ายดายเข้าใจไหมซึ่งหลายๆคนถ้าเกิดเรียนกับพี่มาในเนื้อหาเนี่ยจำได้ละพี่ส่ายพูดบ่อยมากโอเคนะอ่ะหยุดเทปจดให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไปกัน